การเป็นนักการเมืองเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆระหว่างรัฐบุรุษนะคะ statesman กับการเป็นนักการเมืองที่เป็นนักธุรกิจการเมือง มันเป็นเส้นบางๆ
ครับ
การเป็นนักการเมืองที่เราไทยสร้างไทยเราหวังสร้างการเมืองสุจริต เราจึงมีจุดยืนว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องคิดถึงอนาคตของประเทศและคนข้างหน้าและไม่สร้างภาระให้เขาและไม่สร้างอนาคตที่มืดดำให้เขา
ครับ
นะคะวันนี้ประเทศไทยเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าเรามัวแต่มีนักการเมืองที่เป็นนักธุรกิจการเมือง ไม่ได้เป็นนักการเมืองที่อยากที่จะเป็นรัฐบุรุษอยากเป็น statesman ประเทศถึงเตี้ยต่ำสารวันเตี้ยลงในทุกมิติการศึกษาเศรษฐกิจนะคะทุกอย่างเราต้องร่วมกันบีบบังคับนะคะด้วยเสียงของพวกเราเนี่ยให้นักการเมืองทำการเมืองสุจริตจุดยืนของไทยสร้างไทยคือทำการเมืองสุจริตสู้กับการเมืองทุจริตขอร้องเถอะค่ะนะนายกรัฐมนตรีในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นแม่เหมือนกัน
ครับ
ช่วยสร้างประเทศไทยที่มันมีอนาคตให้กับคนรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลานเรา